สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายพรสิพานั่งรถเมล์รอบเมืองพี่น้องนั่งครั้งแรกเด้ในเมืองเขตเมืองอุปซอลานี่ยายพรยังบ่เคยนั่งรถเมล์จักเทื่อมาเบิ่งตารางรถเมล์ อันนี้สายนี่หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง เข้าอ่าอุปซอลาแต่ว่าเข้าในเมือง หนึ่งแปดศูนย์เราก็ขึ้นรถเมล์มาแล้วพี่น้อง ตอนขึ้นรถเมล์น่ะบ่ได้ถ่ายกำลังอั่นโสเหล่กับคนขับอยู่ว่าอั่นค่ารถจักบาทจ่ายแบบใด <laughs> พากันบ่ได้อั่นซื้อตั๋วแหมพี่น้องบ่ได้ซื้อทางโทรศัพท์แล้วก็บ่มีตั๋ว จริงๆอยู่นี่ถ้าเราบ่มีตั๋วเนาะเป็นเป็นการ์ดนะเราก็ ซื้อแบบออนไลน์แหมซื้อทางโทรศัพท์แล้วก็โชว์เขาโชว์โชเฟอร์ ในโทรศัพท์แหมแล้วก็ ขึ้นมาได้แต่อันนี้โชเฟอร์เพิ่นใจดีเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง ขึ้นไปนั่งเลยเลาว่าเลาบ่ให้จ่ายค่ารถแหม มันเป็นวันอั่น วันฮีตเตอร์บ่เหรอคือได้นั่งรถฟรีวะ มีอั่นผู้โดยสารอยู่สี่คนพี่น้อง นั่งอยู่ข้างหลังสองคน พวกยายพรก็เลยได้นั่งรถฟรีเลย เขาก็พาอ้อมออกมานอกเมืองนี่ล่ะพี่น้องอ้อมทุ่งนาแหมเบิ่งแหน่ คันแม่นว่าย่างกลับคืนเนาะคือพวกยายพรย่างมาน่ะมันก็สิตรงไปเลยถนนเส้นหน้า หน้าเซ็นทรุมตรงไปเลยนะประมาณสี่กิโลเมตรนี่ล่ะจากจาก ในเมืองเซ็นทรุมไปถึงอันอพาร์ตเมนต์พวกยายพรอยู่ อันนี้มารถเมล์เขาก็จะไปตามสายเขาเนาะเขาก็พาอ้อมมาทางพี่ละพี่น้องทุ่งนา ทุ่งนาก็ขาวๆอยู่เด้หิมะละลายยังบ่เบิด แต่มื้อนี้แดดดีดีเด้ มื้อนี้แดดดีมากพู้นน่ะหลังคารถก็ open air เด้ รถใหม่อยู่พี่น้องรถใหม่เบาะใหม่ เบาะรถเมล์ก็มีสายซิปเตอิหยังก็สาย belt ทุกทุกที่นั่งเลย สายอั่นเข็มขัดนิรภัยแหมทุกที่นั่งเลยนะ อืมอากาศแจ่มมื้อนี้เก้าองศาจ้ะ พากันซื้อของแล้วเมื่อยย่างกลับหิ้วของหนักก็เลยโอ๊ยพากันลองนั่งรถเมล์กันนะว่าซั้นดอก อุตส่าห์พากันย่างเล่นๆมาน่ะนะพอเข้าห้างแล้วเห็นนั่นเห็นนี่ก็อยากได้เลยพากันซื้อแล้วก็โอ๊ยย่างกลับบ่ไหว เลยลองนั่งรถเมล์ดู เออ ก็บ่รู้ค่ารถเมล์คนละจักบาทพี่น้อง คันแม่นอยู่เขตสตอกโฮล์มเนาะขั้นต่ำมันคนละสามสิบเจ็ดบาท สามสิบเจ็ดโอ้บ่แม่นบาทสามสิบเจ็ดโครน ภายในอั่น หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครึ่งบ่แต่กี้นะแต่ซุมื้อบ่รู้เขาเจ้าเปลี่ยนจั่งใดเดะแต่กี้ชั่วโมงครึ่งเนาะเก้าสิบนาทีคุณสามารถไอ้สามสิบเจ็ดโครนเนี่ยคุณสามารถนั่งรถไฟใต้ดินนั่งรถไฟเข้าสตอกโฮล์มนั่งรถเมล์ก็ได้ ตรงนี้มีสายชาร์จพร้อมพี่น้องที่มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ในรถนะ ไอ้ปุ่มแดงๆอันนี้ก็คือไว้กดเวลาเฮาสิลงแหมก่อนสิฮอดป้ายอะ เอาเว้าต่ออันอันที่ว่าอันค่ารถเมล์แต่แต่อันอุปซาลานี่ยายพรบ่ฮู้ว่าเที่ยวเท่าใดเด้อจ้ะ แต่เคยนั่งของสต็อกโฮล์มตอนอยู่สต็อกโฮล์มเนาะ อันนั้นเที่ยวละสามสิบเจ็ด กับประมาณร้อยกว่าบาทเนาะนั่งเที่ยวหนึ่งอะ ภายในเก้าสิบนาทีนะ ถ้าเลยเก้าสิบนาทีคุณเขาก็คิดราคาเพิ่มอีกเป็น สามสิบเจ็ดอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นไหมพี่น้อง นั่นแหละค่าค่ารถเมล์แพงอยู่นี่ เที่ยวละร้อยกว่าบาท <laughs> คิดเป็นเงินเฮา เดือนคันซื้อเป็นรายเดือนขึ้นจักเที่ยวก็ได้นั่นมันก็สิตกเดือนละ สามพัน กว่าบาทบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง สามพัน สี่พัน บาทต่อเดือน แพงค่ะค่ารถ มันสิฟรีแต่เด็กน้อยกับผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยคนทำงานนี่คือจ่ายเอง นี่ล่ะจ้ะเฮา ใกล้สิฮอดเรือนล่ะพี่น้องค่าตาฝอย มีคนลงผู้โดยสารลงป้ายนี้อีกคนนึง เราก็จะลงป้ายข้างหน้าแล้วค่ะ ไปข้างหน้าพวกยายพรสิลงแล้วจ้ากดออดก่อน ดีหม่องกดออดอยู่ข้างเฮานั่งเลยจ้ะบ่ต้องแบบว่ายืนขึ้นไปกด อยู่ตรงเรานั่งแล้วก็ตรงไอ้เสาตรงทางลง เนี่ยลงเลยได้จ้า ขอบคุณนะคะโซเฟอร์พากันขอบคุณโซเฟอร์แล้ว เนี่ย ได้นั่งรถฟรีพี่น้อง <laughs> คันเสียเงินก็สงสัยคนละร้อยกว่ากว่าบาทละมั้ง เนี่ย ไปแล้วอุปซาลาเขตเอ รถสีเหลืองคันสต็อกโฮล์มจะรถเมล์สีแดงพูนพวกพ่อ พวกพวกยายพรพักอยู่ฝั่งพุ่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ข้ามถนนไปฝั่งพุ่น ขอบคุณเพื่อนๆเข้ามารับชมเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า